สวัสดีเพื่อนๆชาว Endo นะครับ มีหลายๆท่านปั่นอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีหาเพื่อนในกลุ่ม Endo ของเรานะครับ ว่ามีใครปั่นอยู่แถวไหนบ้างนะครับ ก็เข้ามาที่หน้า Endo ของเราโดยปกติ นะครับ แล้วก็กดไปที่ Peopleoutnow ครับผม เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าแต่ละจุดมีใครปั่นอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็เข้าไปดู จุดสีฟ้าๆที่เห็นนี่คือมีคนกำลังปั่นอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีใครปั่นเฉียดบ้านเราเราจะได้เข้าไปปั่นได้อย่างเช่นคนนี้ ปั่นอยู่แถวไหน ระยะทางเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถจะดูสดได้อย่างคนนี้ เข้าไปดูประวัติการปั่นได้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นเขาว่ากำลังปั่นอยู่แถวไหน ก็ค่อนข้างสะดวกครับ ครับ ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ เราจะเลือกเป็น cycling Sport หรือเป็นอะไรอย่างที่เรานั่นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเฉพาะดูเฉพาะเพื่อนเรา นะครับ ว่าเพื่อนเรามีใครปั่นอยู่บ้าง โอ้ตอนนี้เพื่อนผมเงียบเลย ไม่มีใครปั่นสักคน <laughs> เอาละโอเค ก็แสดงว่าที่ปั่นอยู่ไม่ใช่เพื่อนนะครับอ้าวเพื่อนครับ รักจักรยานเหมือนกัน เนี่ยในเขตกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ Cycling Transport อยู่ นะครับ ใน Endo เราเพื่อนๆเยอะ อันนี้ Running อันนี้ Cycling Transport เห็นไหม Cycling Transport นะครับ ก็เราก็สามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ว่า เขาปั่นจากไหนไปไหนนะครับ ความเร็วเท่าไหร่อะไรต่างๆพวกนี้ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของ Endo ที่มีประโยชน์ มี ประโยชน์มาก บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับว่าแถวๆบ้านเรามีใครปั่นจักรยานอยู่บ้าง นะครับ จะได้ ถ้าเกิดปั่นอยู่แถวๆด้วยกันวันหลังก็จะได้ชวนปั่นไปด้วยกัน ครับผม โอเค มีคำถามตรงไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ